เอาโอ้โห สวยงาม
สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคน พาทุกคนมาพบกับความอร่อยแบบโบราณโบราณนะทุกคน เป็นขนมที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กเนาะนั่นก็ได้แก่ขนมครกนั่นเอง ขนมครกหรือว่าขนมคนรักกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำเสนอนะคะตำนานของขนมครกเนาะ พอย่างเข้าสู่ฤดูหนาวขนมที่น่าทานมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือขนมครกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าร้อนๆอุ่นๆ อากาศหนาวๆโอ้โห เข้ากันดีมากเลยนะคะ ขนมครกโบราณกรอบนอกนุ่มในนะคะ ใช้กะทิสดจากต้นนะคะ โดยมีต้นหอมโรยหน้าแบบนี้นะ เป็นสูตรดั้งเดิมโบราณนะคะทุกคน ขนมครกเจ้านี้นะคะเขาตั้งขายตั้งแต่เช้าเลยนะ จนกว่าจะหมดนะที่ตลาดเอื้ออารีนะคะอยู่ตรงหนองเบนนะคะตลาดเอื้ออารีเนาะทุกคน ใครที่สนใจแล้วก็ชอบขนมครกสามารถแวะเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ ทุกวัน น้องบอกว่าขายทุกวันครับ ขายตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะคะ น้องอยู่หนองขี้งัวนะคะเลยจากนี้ไปก็หลายกิโลเหมือนกัน แต่ว่ามาเปิดร้านขายขนมครกโบราณอยู่ตรงนี้เนาะน้องบอกว่าขายมาหลายปีมากแล้วนะคะแล้วก็ไม่พอจะขายนะทุกคน ขายดิบขายดีขายหมดทุกวันเนี่ย แขะแบบเนี้ยน่ะ พี่นาเรียกว่าแขะ <laughs> น้องสองคนสามีภรรยานะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ให้การต้อนรับลูกค้าอย่างแบบว่า น่ารักน่าอบอุ่นมากเลยค่ะ พี่นาก็อุดหนุนน้องเข้าประจำหลังจากที่ไปตัดกระถินนะคะ กลับมาก็หิวหิวนะ ก็แวะซื้อขนมครกนะคะ อุ่นๆ ดูเสทุกคน หอมหอมยืนอยู่ตรงนี้บอกเลยนะทุกคน หอมน่าทานมากเลยค่ะ น้องขายขนมครกแบบโบราณจะขายดีมากกว่านะกับหน้ามากกว่าหน้าอื่นๆ น้องก็เลยเลือกที่จะขายขนมครกโบราณนะคะ เพราะว่าสืบมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่คุณยายของเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นลูกแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยพี่นาซื้อ 20 บาทก็จะใส่เต็ม กระทงแบบนี้เลยค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะบอกเลยนะหวาน เค็มนิดๆนะแล้วก็มันๆนะทุกคน หวานพอดีนะคะไม่หวานมากด้วยนะคะทุกคน เนี่ยร้อนๆเลยค่ะ น้องก็ บอกว่าพี่จะถ่ายทำไปลงอะไรพี่นาก็บอกว่าลงเฟซบ้างลงอีกช่องทางหนึ่งสีแดงบ้างเนาะก็เคยไปลงอยู่แล้วนะน้องบอกว่ามีคนเข้ามาซื้อผมเหมือนกันแหละ เหมือนกับว่าเคยเห็นจากช่องทางอะไรนี่แหละนะคะเพราะว่ามีพี่นานี่แหละมาถ่ายทำเขาเนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ ชอบทานขนมครกก็แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะที่ตลาดเอื้ออารีหนองเบนนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่บ้านตอนที่หนูอยู่บ้านก็ ขาย
ขายแถวบ้าน
แถวบ้านอะแถวบ้านอะขายไส้หน้าอื่นอะได้แต่แถวเนี้ย
แถวบ้าน
ไม่ได้เลย
แป๊บเดียว หมด
อืมอืม
แต่ถ้าขายแค่โลเดียว
อืมอืมจ้ะ
อีนี่มันคือว่าถ้ามัน
มันหมด